แกงอ่อมหมูค่ะทุกคน แต่ดิฉันใส่น้ำปลาร้าแล้วซุปอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ามันมีปลาร้าบองอยู่นะ มันก็เข้ากันได้ ทำให้มีน้ำซุปค่ะทุกคน แล้วซดน้ำร้อนๆนะคะ พอกินเสร็จก็จะมาเล่าต่อ เมื่อดิฉันนั่งรถเมล์ไปหาผู้ชายคนใหม่นะคะ แฟนคนใหม่ คนที่ความอะไรเรียก ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เมื่อดิฉันบอกเขาตกใจอย่างสุดขีด มีข้าวเหนียวแล้วค่ะทุกคนนะ กินแค่นี้พอจ้ะ เดี๋ยวมาเล่าต่อนะคะ น่าทานไหมเอ่ย ก็มีปลาร้าบองข้าวเหนียวนะคะทุกคน มาทานด้วยกันแล้วก็ฟังต่อนะจ๊ะ ข้าวเหนียวอยู่ในไมโครเวฟจ้ะ ปลาร้าบองข้าวเหนียวมาแล้วจ้ะ ปาค่ะ ทานด้วยกันนะ ทานเสร็จก็จะเล่าความสัมพันธ์คลุมเครือต่อนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็สิมาเว้าต่อนะคะ เรื่องที่ว่า ในขณะเดียวกันที่ว่า ขอเว้าภาษากลางนะคะนะ ขอพูดภาษากลาง เพราะว่าถ้ามีคนภาคกลางมา เราก็จะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ แต่ก็ขอบอกว่าเป็นช่องน้อยๆ <laughs> ไม่ค่อยจะมีเพื่อนนะคะ แต่ดิฉันก็ขอเว้าภาษากลางนะคะเนาะ ในขณะที่ดิฉันนั่งรถบัสไปหาคนใหม่นะคะ คนนี้คบมาประมาณจะ 3 เดือนแล้วนะคะ ถึงได้กล้าพูดว่าฉันมีแฟนใหม่แล้วนะคะ นางอึ้งแป้วไปเลยทุกคนนะ แล้วน้ำเสียงทุกคน กึกกึกกึกปึบปึบ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบ เขาเป็นคนที่ติดอ่างนะคะทุกคน ก็ไม่ได้อ่างกันมากนะคะ แบบว่าถ้าเขาตื่นเต้นอะไรเนี่ย เขาจะใช้คำเสียงที่เด้งออกมาไม่ได้ทุกคน มันจะปึบปึบปึบ แต่อย่างเช่นตอนที่ดิฉันนะ รู้จักเขาใหม่ๆเนี่ย เขาก็จะพูดติดอ่างแบบหน่อยๆ แบบถ้าเขาเขินแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ย เขาจะติดอ่างนะคะทุกคน พอได้รู้จักกัน ถ้าเขาสนิทขึ้น เขาจะไม่ติดอ่างนะคะ แล้วก็คุณสาก็บอกว่าเขาจะเป็นคนงั้น ถ้าเขาตื่นเต้นอะไรเนี่ย เขาพูดเจอคนใหม่เพื่อนใหม่เขาจะติดขัดในการพูดนะ นางเสียงแป้วหายไปเลยทุกคน แล้วก็เขาก็ดึงสติกลับมานะ คนก็บอกว่า เออ ฉันดีใจกับเธอด้วยนะ เออ แล้วก็พูดนะ เออ ดีดีดี I'm glad for you ทำไมเขาชอบพูดคำนี้ ตอนที่ดิฉันยังไม่ได้คบคนนี้ใช่ไหม ดิฉันค่อนข้างคนเรานะ ผู้หญิงนะ มันจะมี คำที่ว่ายังไงอะ เราจะ test ผู้ชายไงว่าผู้ชายคนนี้ชอบเราไหม ให้ใจเราไหมใช่ไหมเราจะเริ่ม test บอกว่า อย่างเอาง่ายๆอย่างอะไรเสียในบ้านเงี้ยเราจะบอกว่าอ๋อ what can I do without you เขาก็บอกเขาก็หัวเราะ บอกว่า แล้วก็เราก็บอกว่าถ้าฉันมีผู้ชายใหม่หรือมีแฟนใหม่เธอก็สบายขึ้นนะ เธอจะไม่ต้องมาลำบากเพราะฉันอีกนะเป็นคำที่เขาเรียกอะไรคำอะไรทุกคนแบบว่า ลองใจนะ เขาบอกว่า อ๋อ I will ฉันจะดีใจกับคุณมากๆถ้าคุณมีคนใหม่ แล้วก็เราก็บอกอุ๊ย มึงคบกูแบบไหนวะ มึงจะให้สถานะกูแบบไหนวะ แล้ววาเลนไทน์ปีที่แล้วนะคะ แล้วเราก็ไปกินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน ที่ไปกินข้าวด้วยกันไม่ใช่ว่าเขาชวนนะแต่เขาก็ ใครทำว่า เขาเงียบไปนะคะเราในขณะที่เราคบกันเป็นปีใช่ไหมแล้วมันประจวบมาคบวาเลนไทน์นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคน เราก็เป็นผู้หญิงก็ลองใจนะคนเนาะลองใจอีก ลองใจอีก วันนี้วาเลนไทน์นะ เธอมี plan ไปไหนหรือเปล่า ถ้าเธอไม่มี plan ไปไหน เราไปหา ข้าวกินข้างนอกไหม แล้วเขาก็เสียงเขาก็เงียบไป ดิฉันก็เลยบอกว่าเราออกกันคนละครึ่งก็ได้นะเพราะเราเป็นเพื่อนกัน เขาก็โอเคเขาก็ได้เลยอย่างเงี้ยใช่ไหม ไปกินข้าวกันทุกคนโอ้ยนางแต่งตัวมาซะแบบ หล่อนะ ใส่ ก็หล่อของเขานั่นแหละเขาค่อนข้างสไตล์แบบว่า เอลวิส เพรสลีย์ทุกคนนะเขาสูงนะ ถามว่าชอบไหมก็ยังไม่ชอบนะทุกคนแต่มันมีในขณะที่เรามีไม่มีใครเนี่ยเรามีคนอยู่กับเราเนี่ย มันจะเกิดความอบอุ่นใช่ไหมคะ เพราะเราก็ไม่มีใคร ในบ้านถ้ามีปัญหาอะไรเขาก็วิ่งมาช่วยตลอดนะคะทุกคน แล้วพอกินข้าวเสร็จใช่ไหมทุกคน ดิฉันก็ ถามเขาว่า ค่าข้าวเท่าไหร่นะคะ ก็ เขาก็บอกไม่เท่าไหร่หรอกแล้วก็จบเรื่องนี้ไปนะคะ แล้วก็จบเรื่องนี้ไปแล้วก็เราก็ไปจากกินข้าวเสร็จนะคะทุกคน พวกเราก็ไปดื่มต่อที่ผับนะคะ ไปดื่มอีกประมาณ2แก้วนะ เขาก็ซื้อดื่มให้นะใช่เขาซื้อดื่มแรกให้ โอ้เขาไม่ดื่มอ่ะเขาว่าเขาขับรถนะเขาก็ไปซื้อดื่มมาให้ดิฉันซื้อเบียร์มานะคะซื้อดื่มผู้หญิงมาให้นะคะไม่ให้เบียร์เนาะจำได้นะซื้อราสเบอร์รี่ดื่มแล้วก็มีน้ำแดงๆให้นั่นนะคะเขาก็ไปซื้อมาเขาก็ไม่ดื่ม พอแก้วที่สองคนไม่ดื่มกับคนดื่มอ่ะมันไปกันไม่ได้ใช่ไหม <laughs> อยู่ที่ร้านซูชิอยู่ที่ร้านอาหารเราก็ดื่มไวน์ใช่ไหมไวน์แก้วใหญ่เราก็เริ่มตึงแล้วพอท้องเราว่าง พอย้ายมาที่ผับใช่ไหม แล้วก็ดื่มคนเดียวอ่ะน่าเบื่อทุกคนเนาะ คนไม่ดื่มกับคนดื่มน่าเบื่อมันไม่จอยอ่ะ แล้วก็พอดื่มที่สองหมด ก็ แยกย้ายกลับบ้าน แล้วดิฉันก็บอก ก็ถามเขาราคาอาหารเท่าไหร่เขาก็บอกมา ดิฉันก็วิบคืน เขาก็ไม่ว่าอะไรนะ นั่นเหมือนกันมันเคยมันก็เขาคบเราเพื่ออะไร แต่ความรู้สึกอ่ะมันไม่ใช่แค่เพื่อนนะเราเป็นผู้หญิงเราจะสัมผัสได้นะคะทุกคนเนาะดิฉันก็ไม่อยากจะลงลึกไปมากกว่านี้เพราะว่ามันใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้ว ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะนะว่า สถานะ คลุมเครือ เหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่ โอ้ยมันงงอะทุกคนเนาะ แล้วจะมีคลิปหน้ามาต่ออีกนิดนึงนะคะเรื่องสรุปเขาเพราะว่ามันจะมีอีกนิดนึงค่ะเนาะ เรื่องที่ว่าดิฉันนั่งรถไปหาผู้ชายคนใหม่เดี๋ยวจะมาเล่าต่อนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย